สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับตินทั้งสองพี่น้องครับ วันนี้ผมจะมา reaction รายการที่ผมถ่ายทำมาครับ
แม่ติ๋มขอเก็บภาพบันทึกความทรงจำไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าพี่ออสตินมีโอกาสได้ไปถ่ายทำรายการท้าให้อ่าน และวันนี้รายการออกอากาศเป็นครั้งแรก เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมกันค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ท้าให้อ่าน The Reading Hero
สวัสดีครับนี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับวันนี้นะครับพี่กบขอเอาใจคนรักงานศิลปะงานอาร์ตนะครับที่ต้องใช้ลูกพิมพ์ฮะ <laughs> ไม่ใช่พ่อพิมพ์ไม่ใช่แม่พิมพ์ถูกแล้วแม่พิมพ์นะฮะวันนี้เราจะลงมือทำกันอย่างสนุกสนานแน่นอนด้วยศิลปะบนภาพพิมพ์ นี่ นี่ beautiful so cool
แต่ก่อนจะไปสนุกกัน มาเจอกับคู่หูฮีโร่นักอ่านประจำสัปดาห์กันหน่อย ขอต้อนรับน้องออสติน และน้องจีจี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาติงครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจีจี้ค่ะ รู้จักค่ะ ก็คือเอาอุปกรณ์มาปั๊มสีแล้วก็เอามาปั๊มบนกระดาษค่ะ
ผมเคยพิมพ์หลายอย่างเลยครับ อย่างเช่น ใบไม้ ดอกไม้ ดอกบัว ยางลบ อีกหลายอย่างเลยครับ
วันนี้เด็กๆ จะคว้าขุมทรัพย์หนังสือไปให้กับเพื่อนๆ มูลนิธิสุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทย เพิ่มจากยอดเดิม 36,500 บาทไปได้อีกเท่าไหร่ ไปติดตามกันเลยครับ ถ้าพูดถึงภาพพิมพ์ นึกถึงอะไรมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 2,000 บาท
ถามข้อที่1ถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับเคล็ดลับสำคัญของศิลปะบนภาพพิมพ์คำถาม ถ้าอยากให้สีหมึกภาพพิมพ์ติดบนกระดาษได้ดี
เรานั่งลุ้น ให้กำลังใจพี่ออสตินกันทั้งบ้านเลย
ก่อนพิมพ์ต้องทำอย่างไรกับกระดาษครับ กอไก่ฮะ พ่นน้ำใส่ ขอไข่ ทากาวน้ำเลยหรือคอควาย โรยแป้งกระดาษแบบเนี้ยเนี่ยจับดูครับ เนี่ย ไม่ใช่กระดาษ A4 นะ กระดาษแบบเนี้ย
ผมเลือกกอไก่ครับ
กอไก่คืออะไรฮะ
พ่นน้ำใส
พ่นน้ำใส่เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดผมใช้กาวมันติดง่ายก็จริง แต่ตอนที่มันแห้งแล้วมันอาจจะทำพังก็ได้
ยังไงครับมันจะพังยังไงครับถ้าเป็นกาว
ถ้าเกิดอยากได้แบบกระดาษเรียบๆมันอาจจะแบบขรุขระก็ได้
กาวจะทำให้กระดาษมันขรุขระโรยแป้งอ่ะ
คือสีมันจะติดตรงแป้ง
โอ้ติดแป้งแทน
สีมันก็จะหลุดไปพร้อมแป้งครับ
ตอนไหน
ตอนที่เราเอาแป้งออก
อ๋อออกปั๊บปุ๊บหมดเลย
คือมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ
โอ้ก็เลยเลือก
กอไก่
นั่นคือ
พ่นน้ำใส
อ๋ออ้าวจีจี้
หนูคิดแตกต่างนะคะ หนูคิดว่าคอควาย
นั่นก็คือ
โรยแป้ง
โรยแป้งจะทำให้ติดดีอ่ะโรยแป้งเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าบางทีอะค่ะ เวลาแป้งมาผสมกับของเหลวหรือไม่ก็น้ำเนี่ย มันจะเป็นแบบเป็นก้อนหรือไม่ก็ติดกันนะคะ ใช่แต่ว่าแบบถ้าเหมือนเราพ่นน้ำเวลาเราแปะลงไปอะสีมันก็จะไม่ติด เพราะว่ามันจะชื้นแล้วมันก็จะไม่ติด เวลาชื้นนะคะ
อ้าวถ้าอยากให้สีหมึกติดบนกระดาษได้ดี ก่อนพิมพ์ต้องทำอย่างไรกับกระดาษนะครับออสตินเลือกตอบข้อ
กอไก่พ่นน้ำใส
และจีจี้เลือกตอบข้อ
คอควายค่ะก็คือโรยแป้งค่ะ
ทั้งสองคนตอบมาไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าถูกต้องจะมีเพียงหนึ่งคนที่ถูกนะครับ รับขุมทรัพย์หนังสือ 2,000 บาท ถ้าอยากให้สีหมึกภาพพิมพ์ติดบนกระดาษได้ดีนะครับ ก่อนพิมพ์ต้อง กอไก่พ่นน้ำใสครับ
ถูกหนึ่งคน รับขุมทรัพย์หนังสือไปให้เพื่อนๆ มูลนิธิสุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทย
ใช่ครับทิ้งไปเลยครับ
บ้าที่ครับอาจารย์
ก็คือการทำลวดลายลงบนแม่พิมพ์ครับ
อ๋อต้องมีปาดกลิ้งก่อนปาดนี่คืออะไรปาดเลยครับ
เราก็เริ่มจากการปาดสีนะครับ ปาดหมึกลงบนแผ่นกระจกนะครับเราก็กลิ้งหมึกเพื่อให้หมึกเรียบนะครับและเพื่อที่เราจะเอามาวางบนแม่พิมพ์นะครับ
เนียนเลยผิวอะแต่ทำไมไม่ซนอย่างไรเด็กวัด
เวลาเรากลิ้งเพื่อให้หมึกมันเรียบนะครับเราก็กลิ้งเราก็ยกกลิ้งเราก็ยกเนาะนี่นะครับ เราก็จะได้หมึก
อ๋อติด
ที่อยู่บนลูกกลิ้งเรียบร้อยนะครับ
ลูกกลิ้งนี้
ใช่แล้วเราก็จะกลิ้งอันนี้ลงไปก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อทำเป็นพื้นหลังของภาพนะครับ
แสดงว่าหมึกอยู่บนอะคริลิกต้องบางเลย
ใช่ครับ
บางและทั่วอ๋อ
แต่
พี่ได้ทำด้วยตัวเองเลยนะครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
หมดแล้ว
นี่คือภาพ
ผลงานของผมชื่ออวกาศครับ ผมชอบอวกาศครับถูกใจมากเลยครับ
อ่า เปิดก่อน ว้าว
สีสันสำเพ็ง
สีสัน
ตลาดสำเพ็ง
ใช่ครับกับภาพพิมพ์ทั้ง3จุดนี้ พิมพ์ขึ้นจากวัสดุใด
ความเป็นรูปร่างที่เหมือนกัน
ตัดสินใจกันเถอะ
คิดว่าเป็น
อันนี้
ตอบครับ
ใส่แล้วนะครับ
ดูจากไหนถึงเป็นผ้าก๊อซแน่นอน
มีความสัมผัสที่เห็นมันคล้ายๆกันค่ะ
แล้วก็สามารถยืดได้ยาวกว่า
ตัดสินใจตอบว่า
ผ้าก๊อซ
ผ้าก๊อซครับ
อ่ะมาครับ
ออสตินก็พูดครับ
และข้อที่2เฉลยคือ
ถูกไหมนะ
ผ้าก๊อซถูกต้อง มาที่ข้อที่3 สี่เหลี่ยมคิดว่าอะไรฮะสี่เหลี่ยมนี้คิดว่าอะไร
โอ้ my god
อันนี้
ก็เท่าที่หนูเห็นนะคะ
สี่เหลี่ยมนี้นะ
มันก็เหมือน
เลือกถุงพลาสติกนะ
ได้
เพราะว่าอะไรครับออสติน
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันก็
เป็นผ้ายีนนี้
ผ้ายีนมันจะแบบ ตรงมุมไม่ค่อยเรียบ
ไม่เรียบ ที่เลือกพลาสติกเพราะอะไร
แล้วก็ถือมาแล้วก็
นะครับ ถ้าถูกต้องทั้ง3ข้อรับ
แบบนี้มันจะตลกกว่า
6,000 บาทครับ และคำตอบคือ
ตอนที่ไปอยู่ที่รายการอ่ะมันจะหักมันหักตอนนั้นน่ะ
ถุงพลาสติกถูกต้องนี้ครับออสตินชอบอะไรครับ
ที่มันหมุนๆนะคะ
แท่นพิมพ์ไงมันรู้สึกยังไง
มันรู้สึกได้ออกกำลังกายแขนครับ
แล้วก็
ได้เห็นผลงานของเราด้วยครับ
ได้ร่วมสร้างงานศิลปะนะครับครั้งหน้าครับเราจะไปตะลุยโลกกว้างที่ไหนต้องติดตามชมกัน